ศพที่อยู่หน้ารูปปั้นเทพกลับหัวซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในเนื้อเรื่องบทที่ 1 ฉากที่ 4 ของบูชาที่ไม่เต็มใจเรื่องก็มีอยู่ว่ากองโจรล่าสมบัติได้ค้นพบโบราณสถานที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อนซึ่งโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยถูก Abyss Order ปกป้องอยู่อย่างลับๆหลังจากเหตุการณ์โอเชียลถูกปราบลงกลุ่มกองโจรล่าสมบัติเนี่ยก็ได้รวมตัวกันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของ Abyss Order เพื่อส่งจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่เข้าไปเพื่อขโมยสมบัติแล้วพอเราเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ชวนขนลุกสุดๆเลยนะก็คือ มันจะมีร่างของคนนั่งคุกเข่าอยู่จากนั้นมุมกล้องจะตัดเข้าไปใกล้ๆร่างนั้นสิ่งที่น่าตกใจคือจากมุมที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนคนไม่มีหัวกำลังนั่งบูชาอะไรสักอย่างอยู่ซึ่งหลายคนเห็นครั้งแรกตกใจมากนะคือ Genshin ตอนนั้นมัน patch เลขหนึ่งอะยังไม่มีฉากอะไรหลอนขนาดนั้นเลยนะก่อนที่มุมกล้องเนี่ยจะตัดมาด้านหน้าให้เราได้เห็นว่าร่างที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยหัวเขายังอยู่แต่ว่ามุมกล้องหลอกทำให้เราเห็นเหมือนคนไม่มีหัวนะ แล้วเรื่องเนี่ยก็มาเฉลยว่าเขานี่แหละคือจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ที่เหมือนขอพรอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่เขากำลังนั่งขอพรอยู่ก็คือรูปปั้นเทพที่กลับหัวที่ถูกแขวนด้วยโซ่ซึ่งไอตัวรูปปั้นเนี่ยก็ชวนหลอนเหมือนกันนะ และก็คือจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือนั่งอยู่ทางนั้นเสียชีวิตไปแล้วด้วยโดยไม่ทราบสาเหตุถ้าตายแบบนั้นน่ะก็คือหลอนมากๆนะฮะ และรูปปั้นเทพกลับหัวสุดหลอนเนี่ยประวัติก็คือมันถูกขโมยมาจากมอนสเตดจนเกิดเป็นรูปเล่าเกี่ยวกับรูปปั้นของเทพที่หายไปด้วย ซึ่งแดนสเลฟได้สรุปไว้ว่า Abyss Order เนี่ยจะใช้ตัวของรูปปั้นเทพเป็นฐาน จากนั้นจะต่อแขนขาของโอเชียลเข้าไปเพื่อสร้างเป็นหุ่นยนต์เทพอสูรและจะมีการใช้ดวงตาของฟิลทิลเลอร์ตัวแรกของโลกมาใส่ให้ด้วย ก็ลองนึกสภาพรูปปั้นที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแค่คิดภาพก็คือสยองแล้วนะฮะ